มังกร
ครับ
เพื่อนๆชนะหมดแล้ว
ครับ
เหลือเรากดดันไหมเนี่ย
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรเลย
ครับ
นะครับเราก็อยากชนะตามเพื่อนๆเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วไฟต์นี้เนี่ยเจอกับใครครับ
เจอกับงาเทาปวรารักษ์ครับ
เอองาเทางาเทาเนี่ยเป็นมวยซ้าย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อาวุธแรงด้วยมวยทรงแบบนี้มังกรว่าไง คิดว่ายากไหม
ก็ ไม่ครับก็น่าจะสนุกครับ
น่าจะสนุกสถิติการชกมวยเราแพ้มวยซ้ายบ้างไหม
ครับ ก็แพ้บ้างชนะบ้างครับแต่ไม่แพ้ทางมวยซ้ายครับ
ไม่แพ้ทางมวยซ้ายมันชกชกยากกว่ามวยขวาป่ะ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าทำไมอ่ะ
ก็คนละทางใครชิงออกก่อนก็ได้เปรียบครับ
อ๋อก็คือในมุมมองเราเนี่ยการชกกับมวยซ้ายไม่ยาก
ครับ
คือทัศนคติเราเนี่ยมองแล้วว่ามวยซ้ายโอเคเราสู้ได้
ครับ
นะครับแล้วที่ค่ายมีใครชวนให้บ้างมวยซ้าย
ก็มีเจมส์ศักดิ์กับกับเหนือธรณีครับชวนให้
อ๋อพี่เจมส์แล้วก็เหนือธรณีช่วยช่วยช่วยกันชวนให้แล้วคู่ปั้มอ่ะ
ผู้ปั้มก็พี่สอนขาวแล้วก็พี่เจมส์แล้วก็วิวครับ
อืมวิวด้วยไฟต์นี้เน้นเพื่อเราเลย
ครับ
นะครับ วางเกมยังไงดีมังกรจะเดินสู้เลยหรือว่าจะเล่นฝีมือกับเขาก่อน
ก็รอชมบนเวทีครับ
ไถอย่างดีเลย
ครับ
นะครับของบำรุงที่นี่เป็นไง
ก็ดีครับ
มีหมด
บำรุงถึงครับซ้อมถึง
คืออยาก กินอะไรก็ได้
ได้
อัดฉีดมีแว่วๆมายัง
ก็น่าจะมีแล้วครับ
ใครอัดฉีดบ้าง
มีพี่เอกมั้งครับ
พี่เอกปัตตานีอัดฉีดนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี่เพชรดำประกาศแล้วนะ เราอัดฉีดไปห้าสิบ ห้าสิบบาทที่ไม่ใช่ทองนะ
ครับ
ตังค์ล้วนๆเลย เฮ้ยแต่เพชรดำอัดฉีดทุกคนชนะทุกคนนะ
ครับ
เอออัดฉีดมังกรห้าสิบแล้วไปเนี่ย เออเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ
นะครับน้ำหนักเป็นไง
ไฟนี้ต่อยร้อยหกครับ
เป็นไงครับเวทเนี่ย
ก็บีบลงมาหน่อยครับ มองว่าร้อยยี่แปดมันใหญ่ไปครับไฟก่อน
อืมไปก่อนร้อยยี่สิบแปดอืด
ครับอืดใหญ่ไป
ครับครั้งนี้ร้อยยี่สิบหกทำมาประมาณกิโลนะ
ก็สี่ห้าโลครับปกติครับ
คุมประมาณสี่ห้าโลสบายๆ
ครับ
นะครับร้อยยี่สิบหกก็ต่อยได้ตอนนี้ต่ำสุดต่อยได้แล้ว
ก็ร้อยยี่ห้าร้อยยี่หกครับ
เวทนี่แหละ
ครับ
นะครับคุมมาประมาณสักสี่โลได้ นะครับผมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วมังกร
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อำเภออะไรลูก
รับลายใจครับ
ปลายใจอ่ะบอกอะไร เอฟ ซี ทางบ้านหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี และกองเชียร์ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับมังกรทองครับ
ต้องเกิดได้ได้
ต้องเกิดได้ได้ครับ
เอ่อที่แพ้กี่ไฟต์เนี่ย
สามไฟติดแล้วครับ
สามไฟต์หลังยังไม่ชนะเลย
ยัง
นะครับป้องกันหมัดไว้ยัง
ป้องกันนะครับ
เออถ้าหมัดมาทำยังไงไหนกันให้ดูหน่อย
หมัดมาก็
นี่ ต้องอย่างนี้นะเออแต่ถ้าคู่ต่อสู้เอามาคัดอ่ะ
เอาใครก็ดึงออก
ไม่ต้องดึงออกโอเคขอบคุณมากครับมังกรครับ เออมังกรเตรียมมาหมดเลย